หวัดดีวันพุธนะจ๊ะทุกคน เมื่อเช้านี้ฉันเข้าไปดูใน Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ดูโหวตผลโหวต ปรากฏว่านะคะ คะแนนท่วมท้นมากนะคะ สามหมื่น คะแนนต่อ หนึ่งหมื่น และต่อ หนึ่งหมื่น เทคะแนนให้กับการแต่งหน้าสไตล์โทนสีส้ม ส้มอะไรนะ ส้มสายน้ำผึ้งนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาแต่งโทนส้มสายน้ำผึ้งกันนะ เมื่อวานนี้มี น้องหมู request มาอยากดูแต่งหน้าสไตล์ฮาโลวีน เดี๋ยวขอฉันทำตัวเป็นผีฮาโลวีน แวมพงแวมไพร์อะไรบ้างนิดหน่อย ไปศึกษาก่อน แล้วเดี๋ยวจะมา ทำให้ดูมั่วๆอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ใช้ palette สอง palette เดิม แต่จะไม่ใช้ แปดสิบแปด palette เป็นหลัก วันนี้จะใช้ตัว หกสิบแปด palette นะจ๊ะ ตัวนี้ โทนส้มก็คงจะอ้าวความโทนส้มก็คงจะเป็นโทนนี้นะ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูสีโทนน้ำตาลส้มมันก็คือเป็นการไล่เราให้มันดู earth earth นะคะ ดูแบบ อบอุ่นน่ะ อืม ฉันโดนเมาส์มอยมาว่าเทปฉันยาวมากเกินไป ตรงจุดนี้โมเมเขา สิบสอง สิบสาม นาที ฉันซัดไปสักที บางที ยี่สิบ สี่สิบ นาที ขี้เกียจดูอะไรอย่างนี้ เออ ฉันก็พยายามแบบ โอเค ถ้างั้นฉันไปโปะแป้งโปะอะไรมาให้เรียบร้อย ใครอยากจะดูรองพื้นกลับไปดูเทปหนึ่ง ใครอยากจะดูล้างเครื่องสำอางกลับไปดูเทปสอง เพราะฉะนั้นเทปนี้ฉันจะป้ายสีอย่างเดียวด้วยเวลาอันรวดเร็ว เริ่มกันเลย นะคะ ใช้สีอ่อนก่อนนะ สีตัวนี้มันจะเป็นสีไฮไลท์ก็ปาดเช่นเดิม นะ บริเวณ หางตาแล้วก็ให้มันทั่วตาเลยก็ได้จ้ะ ตัวนี้มันจะช่วยให้ตาเราดูสว่างขึ้น หลายๆคนอาจจะแอบๆได้ยินเสียง sound effect อะไรบ้างข้างหลัง นะ คือเสียงคุณสรยุทธ์ด้วย แล้วก็เสียงน้องสาวฉัน นางทอดไข่เจียว จะเอาไปกินออฟฟิศ วันนี้ฉันไม่มีเวลาทำให้นาง สีต่อมาก็เป็นสีที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะจ๊ะ เห็นไหม มันจะออกแบบ โทนน้ำตาล ว่าจากหางตาลงมา มาเกือบถึงต้นหัวตานะ เป็นประมาณช่วงกึ่งกลางตา ใหญ่ๆนิดนึง ตัวนี้มันจะเอาเป็น เล่นขอบขอบ มีโทรศัพท์เข้ามาด้วยตรงจุดนี้ ขอเบรกไปรับโทรศัพท์ก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค มาต่อ เมื่อกี้ออเดอร์ก๋วยจั๊บยวนไป มื้อเช้า ด้านขวานะจ๊ะ ขยับเข้ามาอีกนิดนึง ให้มันเกือบเกือบหัวตา มันก็จะมองเห็นเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาล กึ่งๆนิดนึง ฉันขอเอาหน้าฉันซูมเข้าหากล้องก่อน เมื่อวานนี้มีคนแซวฉันว่า โมเมพาเพลินเขามีกล้องซูมเอาซูมอิน ฉันต้องเอาหน้าซูมเข้าซูมออกแทน เพราะตรงจุดนั้น production ฉันยังไม่พร้อม พวกเธอจงคลิกไลค์ฉันเยอะๆ จะได้ซื้อกล้องมีกำลังใจแบบเออ สวยๆเบาๆ ไปซื้อกล้องมาแบบที่มัน zoom in zoom out ได้นะ หรือไม่งั้นฉันคงจะตัดใจซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ที่มันสามารถที่จะแบบ มีโปรแกรมซูมได้ อืม ในระหว่างที่เมามอยฉันยังทำงานอยู่นะ ฉันยังทาตาฉันอยู่ เธอเห็นป่าวว่ามันเออ ออกสีโทนน้ำตาลส้มนิดนึง อ่ะเมื่อกี้ฉันลืมบอกว่าฉันเปลี่ยนแล้วนะ เริ่มมาใช้สีส้มตัวนี้แล้วนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ เข้ามาบริเวณนี้นิดนึง ไม่ต้องลึกเท่าไอ้ตัวนั้น อืม มันก็จะเริ่มได้ส้มๆออกมานิดนึงแล้วเห็นปะ อืม รู้สึกมันจะไม่เท่ากัน ขอถมอีกนิดนึง ฉันจะพยายามให้จบภายในห้านาทีนะจ๊ะพวกเธอ โอเค ทีนี้ นะ ผสมผสานตัว แปดสิบแปด เข้ามานิดนึง แปดสิบแปด เอา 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 เอาหา จะใช้โทนก้อนฝั่งนี้ เอ้ย ไหนวะ เออ ฝั่งนี้นะคะ ที่เป็นฝั่ง สีน้ำตาล เยอะแยะไปหมดเลยหนึ่งแถว ก็จะเลือกออกน้ำตาลแบบ น้ำตาลส้มดีกว่าเนาะ เป็นไงดี เอาสีนี้นะ มันจะออกทองทองนิดนึง เห็นปะ ส้มแบบน้ำตาลส้มทองทอง เธอลงบริเวณหางตานะจ๊ะ ลงหางตา ตัวนี้มันจะช่วยให้เวลาที่แบบ ทาหางตาเนี่ย มันจะทำให้ตาเรา ดูเข้มคมขึ้น ตาโตขึ้นนะ ระหว่างที่กำลังป้ายอยู่นี้ มีซาวโฆษณา ซาวไข่เจียว แล้วก็เป็นลักษณะ โฟร์ ดี ด้วยกลิ่นมาพร้อม ฉันหิวมาก เออ ไหนดี เข้มๆขึ้นนิดนึงนะจ๊ะ ก็คงจะเป็นตัวนี้ โอเค คัดเบ้ามันนิดนึงนะจ๊ะ ตาจะได้คมๆหน่อย การคัดเบ้าเนี่ยง่ายมาก ทำให้มันแบบเป็นตัว วี แล้วก็ลงมาตรงนี้ด้วยนิดนึง อืม นะมันก็ตามันจะเริ่มคมขึ้น ใช้สีเดิม จะได้กึ่งๆส้มๆ โอเคปะโอเค จะสังเกตว่าในจอเนี่ยสีมันจะไม่เท่ากัน เพราะว่าแสงไฟบนหัวดิฉันกับแสงกล้องมันไม่เท่ากัน มันก็เลยทำให้ข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งมืด จงเข้าใจในอุปสรรคการถ่ายทำของฉันนะคะ เอิ่ม ลงสีเข้มกว่านั้นนะคะ บริเวณที่หางตาตรงนี้ เห็นหัวใครไหมอยู่ตรงนั้น น้องฉันเอง นางกำลังหัวฟูทอดไข่อยู่ อืม จ้ะ ลงสีน้ำตาลเข้มสุดนะจ๊ะ ตรงจุดนี้ เห็นไหมว่ามันเข้มขึ้นแล้ว จริงๆสีน้ำตาลพวกนี้ลงเข้มได้เลยนะ เธอไม่ต้องกลัวเพราะว่าระหว่างวันนางจะ drop ลง soft ๆเพียงแต่ว่าต้องรู้เทคนิคในการไล่สีนิดนึง ถ้าน้ำตาลเข้มมาก มันก็จะทำให้มันดูไม่งามเอาโอเค ได้แล้ว ส่วนหางตาจะใช้สีเข้มสีเดิมนะคะ เกลี่ยลงไปเลย เกลี่ยไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเราจะต้องเอ่อใช้ตัวอายไลเนอร์ที่มันเป็นดินสอครีมมาจ้ะ ภาษาชาวบ้านก็คือดินสอเขียนขอบตานั่นเอง อืม เอาผมบัง อืม โอเค ทีนี้นะคะ ใช้สีอ่อนที่เป็นโทนน้ำตาลนะ ไล่ตรงหัวตานิดนึง อืมนะจ๊ะ ตาก็จะแบบวางไหววางไหว คุณสรยุทธ์กำลังพูดถึงเรื่องงูที่เข้ามาในบ้านระหว่างที่น้ำตก เออ น้ำท่วม ฉันไม่กล้าดู อันนี้ใช้สีไฮไลท์นะจ๊ะ ลงหัวตา balance สีนิดนึง อืม Balance กึ่งกลางตา กับหัวตาด้วยตัวไฮไลท์สีขาว อ่ะ ตัวนี้นะ จริงๆ ถ้าฉันไม่เมาส์มอยฉันก็เสร็จภายในห้านาทีนะเนี่ย แต่ฉันพยายามที่จะแบบเออ อธิบายให้ทุกคนได้เห็นว่า อืม ฉันทำอะไร เพื่อให้มันดูดีดูดีบ้าง โอเค ดัดขนตากันเถิดชาวเรา เช่นเดิมนะ เทคนิคเดิม เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้เห็นทั้งสองข้าง เพื่อให้ มันรวดเร็ว ตอนนี้หัวยังฟูอยู่ เดี๋ยวขอเซ็ตผมเซ็ตอะไร แล้วไปถึงออฟฟิศแล้วจะถ่ายภาพ ที่มันเป็น after แล้วดูเอองดงาม perfect ทุกกระบวนการให้พวกเธอดู ฉันว่าตอนนี้เสียงทีวีดังกว่าเสียงฉันแล้วอะ ปัดเช่นเดิมนะจ๊ะ รัตยาไม่มีขนตาปลอม เพราะว่า นางไม่ถนัดทำไม่เป็น แล้วก็รู้สึกว่า ชีวิตมันยุ่งยากเกินไปปะ โอเค เสร็จเรียบร้อยทุกกระบวนการ ก็จะได้เป็นตาสีน้ำตาลอมส้ม ซึ่งแม้ว่ามันจะมองเห็นไม่ชัดมากก็ตามที แต่เดี๋ยววันนี้จะถ่ายรูปแล้วก็ อัพลง Facebook ให้ ปัดแก้มกันเถอะ ในเมื่อตาสีน้ำตาลนะจ๊ะ หน้าก็ควรจะออกโทนแบบ กึ่งกึ่งส้มๆนิดนึงนะ ตัวนี้ สีกลางของ palette นี้ นางช่วยได้ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยจะฮิตหน้าแบบ แดงๆ อุทัยเทวีกันแล้วนะ ก็เบาๆ soft ๆให้มันดู เออ มี highlight shading หน้ามีโครงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้เขาจะเน้นปากแบบ ปากแดง ปากบานเย็น เป็นปรุงฉัด เดี๋ยววันหลังจะมาทา ปากแดงให้ดู โอเค เติมสีเติมสันบนเรียวปากกัน ปกติ ใช้ตัวนี้ปาดเลยจ้ะ ใช้พู่กันก็ได้แต่วันนี้ ไม่มีเวลา สีนี้ก็จะเป็นเรฟลอนถอยออกมา ลืมแนะนำตัวกับนาง ให้นางนิดนึง เป็นเรฟลอนนะจ๊ะ ตอนที่ฉันซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มันจัดโปรโมชั่น ตอนนี้รู้สึกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาท บูธวสันต์ร้านเครื่องสำอางทั่วไปมีขาย ตัวนี้ดีมาก มันจะเป็น long lasting ก็คือ อ่า สีมันจะไม่อ่า สีมันจะติดทน ฉันลำบากในการเขียนมาก ทั้งเขียนและพูด ปากฉันอาจจะเบี้ยว โอเค โอเค จบ ถ้าสมมติว่า อยากให้หน้าสว่างบ้างอะไรบ้างระหว่างวัน ก็ขอแนะนำ ใช้ตัวนี้ อี ทู ดี ได้มาประมาณหนึ่งปี ใช้ไม่หมดสักที เพราะว่าฉันทานางแล้ว มันไม่ค่อยติดหน้า มันเนียนเบานะ แต่ว่ามันไม่ติด ฉันก็เลยเอานางมาทำเป็นไฮไลท์แทน โอเค โอเค เสร็จเรียบร้อย สวยได้ดังปรารถนา แล้วเดี๋ยว ถึงออฟฟิศแล้วจะถ่ายรูปให้ดูว่า เออ นางงามยังไง บ๊ายบาย ไปทำงานกล้องเดี๋ยว
I know you wanna kiss me.